เทีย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  ไม่อย่าแย่งเรา
ว้าว
อาลีอยู่ตรงนี้โซอี้ลงมา เฮ้ยเราได้3 Star Guardian โคตรไวชนะแน่นอนเพื่อโอ้ย ดูไม่มีความหวัง เฮ้ย3 Star Guardian นะเว้ย ไม่เป็นไรนะ ถึงจะอยู่ที่โหลดแต่ก็ได้ของที่ต้องการต้านเวท Easy เอาโซน่าลงไป ผสม item เฮ้ยมันต้องอยู่นี่ มันต้องติดกับเพื่อนจะได้ให้ mana เพื่อนได้ ทุกครั้งที่ใช้ skill ก็จะแจก mana เพื่อน10หน่วย โอ้ย heal ไว ล้าง buff เร็ว ต้องการมากกว่า1ชิ้น up level อันนี้ลงไป อาริดีกว่านะ เราจะเก็บโซน่า3ดาวด้วย ฮะ เลเวล5ไวมาก เจอเวลคอร์สไวเวอร์ เก็บ อันนี้3ดาวโซน่า3ดาว น้องโซอี้3ดาว โอเคต้อง สวยครับ ปุ้ง โอ้ยมาโซน่า2ดาวน้องอี้ เว้ย นิโค ราคา2โกโซน่า ปลาครับนี่อะไรดาร์คสตาร์เอ้าเขาเล่นสตาร์การเดียนด้วยวะ แย่งอาริกัน โอ้ ไม่ไหว แอก เก็บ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  โซน่า2ดาวโซอี้ ทีมนี้ก็เล่นอาริสินะ หรือว่าเราจะต้องปล่อยอาริดีวะแล้วไปเก็บซินด้าแทน ถึงซินด้าจะโดน nerf มาก็เถอะนะ ดูจากทรงแล้ว ไม่น่าไหว มาไฟมาไฟ โซอี้ซินด้า ดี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 ราคา2โกนะ โซน่า ขาดอีก2ตัว ทีมเบสมาสเตอร์กับโคโน หัวยับยับ มันไม่ตายอ่ะ ซินด้า1ดาว ชาดาบ ต่อไปเราจะหยิบเทียนะ มี1ชิ้น เน้นของให้มันแบบเป็นชิ้นๆไปเลยอ่ะ เทียต้านเวท เทียต้านเวท หยิบสลับกันไป จะเก็บอาริ3ดาว แต่ว่าเพิ่ง1ดาว อ่ะ 2ดาวแล้ว ซินด้า โซน่า ให้ก่อน ขาด1ตัว เอาเป็นนี่ โซน่า3ดาว โซน่า2ตัวไปเลย ช่วยกันฮิวช่วยกันเคลียร์ ก็ไม่เร็วนะ เอ้ย อันนี้ไม่ไหวว่ะ มา เจอ3ดาว 3ดาว มา เลเวล6ซินด้า2เอานิโคลง ขาด1ยื้อไว้ PA พี่มา โซน่าเราต้องไม่ตาย ไลโอ ไป ชนะแล้ว ต่อน้องอี้
Zoe, what's your name?
อุ้ย เฮ้ย 2นิโค ป๊อปปี้ เสียดายป๊อปปี้ ทิ้งไว้ละ เก็บใหม่ก็ได้ มีแค่อาลีตัวเดียวเฮี้ยงกัน โซอีหาได้อยู่แล้ว ไปเลยครับ อยากมานั่งกับเพื่อนด้วย เฮล เป็นได้กับปุ้ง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  อ้าว ไอ้อย่างวะเหมือนจะดี โอ้ยหัวแตก ต้อง3ดาวอ่ะถึงจะสู้ได้ ไม่เอาละป๊อปปี้ทิ้งไปก่อน life point เหลือน้อยแล้ว อัพเลเวล7ไปหาสุรกะ
Primary direction. Kill.
I will defend the stars. The galaxy must be purified.
โซล กะมา ครบ 6 Star Guardian โอ้เขาขาดดาเลียน1ตัว เร็วเข้าเร็วเข้า ตูม เอ้ย เซน่า นิดนึงนิดนึงโหเหลือโซน่าตัวเดียวโซน่าฮิว มันมีโล่โซน่าเข้ามัน โซน่าชักเกรฟ โอ้โหโซน่าฮิวก่อน โซน่าล้างบัฟก่อนที่จะโดนควัน ทิ้ง
Whatever. Let's just start shooting.
มา2ดาวสักที เราต้องหาโซอี้
I'm ready.
ตัว โซอี้ไม่มีเลยเหรอ โซอี้3ดาวเร็ว โซอี้ ก็หายากอยู่นะเวล7โซลากะ
Where am I needed?
เอาเทียร์ให้เลยดีไหม ให้เลยแล้วกัน ได้ใช้แบบรัวๆ เพราะตอนนี้ทีมเราขาด damage แล้วนะ เอ้ย no เฮ้ย ต้านเวท โหไม่มีต้านเวท งั้นก็ต้องเป็น เทีย มา นิโคกับซินด้า โอเค โซน่าเราไม่ต้องเก็บละ มันจะ hard ไป โซอี้ขัด 1
Zoe, what's your name?
นิโค2ดาว เอานี้ให้เลย ถึงอยากจะได้ต้านเวทก็เหอะนะ แต่มันแบบ มันจะไม่ทันน่ะ 31 life point รัวๆเหมือนกัน เฮิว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  โอ้ ฮิวต่อโซน่า ฮิวรัวรัว รัวรัว นั่นแหละ แบบนั้นแหละ เหลืออีกชิ้นหนึ่ง โซลกะ2ดาว ย้ายมาตรงนี้ เร่งมานา รัวๆ ช่วยกันฮิว ให้นิโคไปรับ damage เว้ย เขาจะได้ใช้ skill บ่อยๆ เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยช่วยกันฮิวเอง ช่วยนิโคด้วย เยี่ยมมาก heal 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 ให้นิโค <laughs> นิโคเนว่าได้ โอ้นิโคไม่ตาย GA ก็ไม่หลุด สวยมาก nice shot เคลียร์สล็อตหน่อย ซินน่า2เอ้ย ซิก น้องอี้ ไม่มีน้องอี้ เอ้ย ผสมของไปแล้ว กลัว life point ไม่มีเล่นไง save life point โอเค เราต้องสละนะ มันเยอะไป น้องอี้3ดาว จริงๆอ่ะต้องเป็นอาลี แต่ว่าอาลีมีคนเล่น2คนรวมเราด้วย3คน ดูสิของมันไม่เข้าเลยอาลีของเรานะ ตัวที่เราทิ้ง เขาต้องบอกว่ามันคือตัวที่เราทิ้ง ไม่ไหวเปล่า โอ้ย ถ้าไม่3ดาวเราก็ไม่ไหวอ่ะ จริงๆ ไม่3ดาวก็ไม่8อ่ะ มา ซินด้า3ดาว เออ มันต้องอย่างนี้สิ นิโก้ขัดหนึ่ง อันนี้ เข้ามา ใกล้ๆเอ้ย เอ ไออี ตัวน่าทำตาย ใส่เต็มแม็กฮะ ต้องไปแชร์ดาวให้ได้ ต้องหานิโคให้เจอ ก่อนทีมนั้น นิโค นิโค นิโคมา แต่ไม่มีตังค์ซื้อ ล็อกไว้ แพ้ไม่ได้แล้วด้วย มาครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไร ตัวนั้นทำตาย ตัวนั้นฮิว สุน่า ทุกคนโอ้ ยังรอดอยู่ เกิดใหม่โดนอีก ยังอยู่รอดถึงแชดับ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเพื่อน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 เราขอเถอะไม่มีใครเอาใช่ไหม ไม่มีใครเอาหรอกนะ เราเองเราเองเราเอง เอ้ย <laughs> แล้วก็พอดีเลยนิโค3ดาว เจ๊งแจ๋วเจ๊งแจ๋วให้โซน่าเลยครับผม ได้โรนันฮอริเคนยังเผื่อได้ของดี ฮิวรัว ห้ามตายห้ามตายโซน่า เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไฟแรงเฟอร์ไม่หยุดฮิวด้วย เออ แล้วนี่ก็ฮิวต่อเดี๋ยวไฟจบแล้ว ตัวต่อไปเราหาโซลากะ โซลากะมา
Where am I needed?
เจอกันน้องกวิน life point เหลือ1ต้องตายแล้วล่ะ เฮ้ย อ๋อติดเอสเรียว Sorcerer ขาด1โอเค เลเวล8มีไหม ไม่มีเอา นี่ไปก่อน เฮ้ยขามา3ดาว อ้าวทีมที่เราแพ้นี่นะ เดิมเหมือนเดิมโซน่าห้ามตาย โอเรียนโซไปละ อยู่ดีๆก็หาย ไปก่อน หา Sorcerer โซลากะ อะเจอรักเป็น Sorcerer มีซีซีด้วย โห3ดาวเยอะจัง ให้เขาไปไอ้นี่ตัวหลัง ว้าวว้าวว้าว โอ้ จินเหรอ ไปคน
Against you.
รัก2ดาว มา ต่อไปน่าจะเจอที่1แล้ว มา เอ้า เจอคนนี้เฉย อะไรเนี่ย จับผิดด้านน่ะ โอ้ยโดนปลดอาวุธหมู่ ฮิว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  เอ้ยยังชนะ สองคนสุดท้าย อ่ะที่หนึ่งแพ้ มาครับผม เฮ้ยทำไม ของไม่ดีเลยวะ เคียร์ก็ไม่มี เอาอะไรดีอะ จิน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 โอ้ ได้ โอ้ยเซเลสเทียล นี่คือผลของการที่ไม่เด็ดขาดนะ <laughs> เลือกแบบช้ามากโลเลจัด
Against you.
ไม่มี แล้วถ้าเป็นอันนี้ โอ้โห อินฟิล ไหนก่อน อ้าว คาซาดิน3ดาว เข้ามันเข้ามัน สองอัพ โซน่าฮิว โซน่าฮิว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 ดาเลียโช ไม่ตาย สูสีว่ะ มาเรื่อยๆ เมื่อกี้คาซาดิน โห3ดาวเรียบร้อย ทำไงได้ ขาดแค่ตัวเดียวเอง โซลากะ
Where am I needed?
เราเอานิโคดักไว้แล้ว โดดมา เอ็มมา เอ้ย ไม่ โซน่าโดนซับ เอ้ย โซน่าอดทนไว้ ปุ๊บปุ้มปุ๊บปุ้ม <laughs> โซลากะฮิวซ้ำด้วย ยังชนะอยู่ เฮ้ย นิโคฮิว ดีดีดีเราขาดอีกแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวเท่านั้น มาเร็ว โซลากะ โซลากะ ตัวเดียว โซลาก ตัวเดียว มาเร็ว <laughs> ตังไม่พอ ขาด1ตัว เกมสุดท้ายแล้ว เอาวะ สุดท้ายก็ขอได้3เว้ยโซลกะ เอา โดนสาบซ้ำ โย โอ้โห วงกว้างมาก ขอตั้ง ขอตั้ง โซลกะ3ดาว GGWP ค่ะ ได้3ดาวแล้วนะ อ้าว ไม่แปลงร่าง3ดาวด้วย